เริ่มแล้วครับ สวัสดีนะคะ อันนี้แปรข้ามฟรีนะคะเต้ต่อสามหนึ่งนะคะเอาทุกเหลี่ยมนะคะวันนี้เตะไปประมาณเจ็ดแปดเซตแล้วนะคะ
บอกเขาว่าตีพันห้า แปดข้ามฟรีใช่ป่ะ
เซตนี้เตะสองพันห้านะคะ
อัพราคาเหลือเกิน
สามสามคนสามคนละห้าสิบ สามโลร้อยนะคะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสามโลร้อยอันนี้ อันนี้โลละร้อยนะสามโลร้อยนะคะต่อให้นะคะ สวัสดีนะคะ อุ้ย สวัสดีนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ต่อไปผมจะเลิกเล่นเดิมพัน
สาบาน
ต่อไปผมจะเลิกเล่นเดิมพัน
สาบาน
ผมจะเตะแค่ร้อยเดียว
ออก สวัสดีทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดเข้าเพจตะกร้อก็ได้นะคะ โอ้ยอยู่นะคะมันลื่น เธอเสร็จน้ำก่อนสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ บี
ไม่ถ้าเหยียบน้ำปุ๊บไป ขาวน่ะตรงนั้นก่อนก็ได้
เป็นแยมเลยเป็นแยมจะดูบอลเลยหน้าม้าเลย วันนี้พ่อทำอะไรกันเนี่ย พ่อทำอะไร
ศูนย์ศูนย์
พ่อพ่อพ่อทำอะไร
น้อยน้อย ศูนย์ ศูนย์
อยู่หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ เต้ต่อสามหนึ่งนะคะ ไป สนามมันลื่น ไปไหน พี่เดินได้ค่ะ
โอ้เก่ง ลำโพงดับ
ศูนย์
แบตเบิร์ด
โอ้ย ฝั่งนู้นข้ามหมดนะคะเปลี่ยนกันข้ามได้นะคะ
หนึ่ง หนึ่ง
มาเตะไป
หนึ่ง หนึ่ง
เจ๊เราบอกจะของอยู่ไหน อ่าเราบอก เอ็ม ดับเบิลยู แซด วาย อย่างเงี้ย เราร้อยอยู่ เราเป็นพี่มู ที่
ไปไปไป
จะจะ บอกจะจะระวังนมเราใหญ่กว่านี้
สอง หนึ่ง
เออจ้าเออมาจ้าจ้า
หนึ่ง สอง
ไม่มีที่ลงคือออกเลยใช่ไหม
สองหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีร้อยกว่าคนนะคะ
เรียนแบบเขาอีก หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสองนะคะ ไปข้างหน้าคุณ เอา
แดน แดน เองเอาเก้าอี้มานั่งตรงเนี้ยรถเขาว่าที่เขาเฝ้าอยู่เนี่ยเขาเข้าออกเขาออกเขาเข้ายาก ออกไปเมื่อกี้เนี่ยเขาต้องมาโค้งเราเนี่ย สองหนึ่ง
ไม่เรามีพัดลม ออก ไม่ประมูลเอา
แย่ป่ะ
น้อย
เอาไปเป่าดาบ
ว้า
ถ้าขาเย็นดาเย็นตูเย็นพร้อมเนี่ย
เย็นมาเด้อ
โอ้มาเอาน้ำแข็งน้ำแข็งฟรีพร้อม เอาน้ำแข็งฟรีพร้อม ตอนนี้นะครับ
สาม
ผู้ชมนะครับรับชมอยู่ประมาณห้าพันคน
ว้าร้อยร้อยห้าสิบกว่าคนพันห้า
เต้จุฬานะครับวันนี้เต้จุฬามาเยือนสองร้อยปีนะครับ
มาพี่จะมาว้าอยู่พี่
ไม่พ่อ
ฝั่งนั้นคือโอ๊ตหอย รู้นะครับฝั่งนี้คือเต้จุฬานะครับ
สี่
เดี๋ยวนะโอ๊ต
หนึ่ง
อย่าซื้ออย่างก่อน
เต้วันนี้มาซ้อมหนักนะ
ฟ้าฟ้า
ตอนนี้
ดีนะคะ
สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะครับเต้เตะไปประมาณ
สิบเซต
หกเจ็ดเซตแล้วนะครับตอนนี้กำลังดีมากนะครับแต่กลับไปทำงานบ้านไม่ได้นะครับ
ว่าเป็นอย่าง ว่าเป็นอย่างน้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจแล้วนะมีเรื่องสงบแล้วไม่ว่า
ยุ่งกัดขา
มาเดี๋ยวให้จานจิ๋วคนละสาม
ทำไมแจจ่ายไปเลย
เดี๋ยวกูแก้ไปกัน
แจเลี้ยงเรา วันหนึ่ง ห้าร้อยสามขวด ห้าร้อย ห้าร้อยสามขวดดูไว้นะ
หนึ่ง ห้า
หนึ่งต่อห้านะคะ
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมจะไม่ดูเนี่ยไม่เคยดูเลย กินคนเดียวจะเอาอะไรมารับ
เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีลูกเดียวนะคะ
ต้องเสิร์ฟไปนานๆแล้วมันจะไม่ตื้อ แม่งอยู่อยู่สาม
เดี๋ยวเขาดูลูกสองมันเคยบอกเหมือนเดิม
สองครั้งแรก
ห้า
น่านแล้วนะ โอ้เส้นย่อขาดตัวนี้เนาะ
อ้าวตอนนี้นะครับนิน
เออเส้นย่อขาด <laughs> สายย่อขาด
ตอนนี้นินคือนิน รับคนเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับสามหนึ่ง
ไอ้ไอ้เอาเป็นแอดมินอยู่พี่ มาเร็วๆนี่คนเบิ่งสองร้อยกว่าคนนี่มาเนี่ย
ตอนนี้ครับเต้จุฬา
หกต่อสองนะคะ
โอ้ย
เออดีนะคะ
ไม่ใช่อะไรนะครับเต้จุฬาไปเยือนสองร้อยปีวันแรกนะครับฝนตก
ที่เขาหลอกมา
ฝนตกนะครับฝนตก
เขาหลอกมาแข่งไม่ได้
งานคนโตเอาเต้มายกเลยเหรอ
ยกให้พี่ไก่
ยกไหวไม่ยกเห็นเลย
ฝนตกนะครับฝนตก เอาตอนนี้แจนแจนแจนบอกว่าแจนจะไปดูนมนะครับ
เอ้ยไม่ข้ามนะคะ เต้ลูกแรกเป็นลูกทำลูกแรกที่ไม่ข้ามนะคะ
ได้ได้ได้
เอาผู้ใดมาเป่าอยู่แถวนี้
มีอูดยุงด้วยนะแถวนี้ จะกระนั่งอยู่ฮันละอูดอยู่ฮันละ เต้จะหมดแล้วนะคะต่อซ้ำ ไม่ยั้งวันนี้คือไอ
มันบอกคือผู้ใดมันจ่ายรู้หมด
โหรับดีนะคะ
สองร้อยปีสองร้อยปีเต้รู้
โอ้ย
เออเออ มันไม่เกี่ยวกับรองเท้าครับ
ผมใส่สี่สามพี่นี่สี่สองคนรัดเลยเนี่ย
เอาสี่สี่ไหม
สนามหมู่บ้านรัตนรัตรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ
ที่เลยเหรอ ไอ้ผมผิด
เฮ้ยเสือพี่
เหนียวๆเตะ อุ้ยเอาระเบิดไปกิน
อย่าไปหาอ้อย
แตกแล้วแค่
ถ้าอ้อยถ้าอ้อยเรามันจิตติดนิสัย โอ้ยไม่อยากโอ้ย ไม่อยากเตะใครเตะเนี่ยเนาะ คักเนาะ
รูปไลท์มึงอย่างแบบนี้
ไม่หอมไร้จะบาดด้วยเนี่ย
ข้ามแล้วเตะ
บอกว่ามันตีแพ้หน่อยก็ได้ซ้อมเบิดนะมันตี
ก็เตะเตะเสร็จหน่อยๆเอาเตะซ้อม
สองสามเลยมันเขาตีให้เบิดแหละ
ออก
โอ้ลงเลยไหม
ออกออกลูกออก
บ่ทันได้เดี๋ยว
หก สาม
สวัสดีทุกคนนะคะ สามต่อหก
ดูหอยแต่ฟังใครได้ เดี๋ยวเจ้ามาจับพี่มาพี่
มาพี่มาจับ พี่มาจับแบบปากคอกั้ง
พี่มาจับพี่
เออนี่โอ้ย อันนี้เป็นสัตว์สงวนเลย สัตว์สงวน
เราอยากจับเจ้าพี่
สามหก
มันจะเหลือบ่
ลูกใหญ่
เอาสวัสดีครับพี่เด็ก สวัสดีเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
สัญญาณผมไม่ได้เข้าเตะตะกร้อครับ คืออะไรอ่ะ สัญญาผมไม่ได้เข้ามาเตะตะกร้อครับ <laughs> ใครวะ
ไม่รับไง
เหรอ
สี่ หก
น้ำน้ำแข็งอยู่ผู้ ผู้สาวน้ำแข็งอยู่ผู้
ปาง
ได้นะ
ร้านร้าน ร้านบอลงาน
ห้า หก
ห้าต่อหกนะคะ
เฮ้ยบ่
บ่ตายยังบ่ตาย
ผู้ใดเนี่ยผู้บอผู้ใด
ตะกี้ก็ลงแล้วแล้ว
ขาซ้าย ขาซ้ายขาขวาท่อกัน
หก ห้า
ตีอยู่แปดเซตแล้วหนูบ่เมื่อยพอหน่อยอยู่
เจ้าเตะบิดไปทางพี่เด้ออย่ามาทางพี่ไหลเด้อ
โทรตามแล้วอยู่ไม่ได้
มันสิลบ
เขาบอกว่าใครใส่ส่งไลน์ไปไม่รู้ว่าพี่เด่นน่ะไปยืนคู่จับเงินแบงค์พันแล้วนมโดนแขน งานเข้า
ห้าหก
ไม่ลงจ้ะ
มันไงพวกเลยครับคนไหน
แม่นเสียพี่เด่นพี่ดีเสีย
ไอ้พวกได้บอกเลยนี่อยู่เนี่ยครับ
หก ห้า
อันตรายตัวเนี่ย
ว่าไอ้มันมีแผลอยู่เรื่อย
อันตรายตัวเนี่ย
สมัยเป็นวัยรุ่นมันมีแผลอยู่เรื่อย
ออก
อย่างว่าอยู่น้ำกันเรียกกันได้ปะ
โอแม่นโตเนาะจับเอาจับเอาพอเมียมาถ้าเป็นเป็นนั่งอยู่ห่าง
โอ้แมนแมนแมน
ก็ผมจับก็ผมจับอยู่
แมน
เจ็ด ห้า
จ้าปากเลยนะ
เมียเจ้าบอกแต่เมียผมกับเมียเมียผมมันถูกว่าผมเมา
เจ้าแน่ใจนะหนูมีหลักฐาน หนู หนูถ่ายไว้แล้วเด้
โอ้ถูกเมียถูก
ลมดี
เมียผมมันหูว่าผมมันพอแล้ว
ห้าเจ็ด
คือมันพอแล้วไงมันจบแล้วเออ จัดแมงจะดอกกระบอกแต่แรงอยู่ มึงก็เบาดิแต่จัดแมงจะดอกกระบอกแต่แรงอุ้ย โอ้ได้คู่ดีแล้วเบาเก่งเนาะ
สั่งสามคนเปลี่ยนผู้เล่นนักเตะขาหัก
ได้คู่ดีเอาที่เอาผู้
โยโยโยอย่าเปลี่ยนลายละได้ เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ทำตลกกติกา
เตะเตะไปเมื่อกี้เนี่ยขาหักอ่ะ
เอาย่ออยู่ พวกผมก็ตีสองเราเอาขวดใหญ่สองขวด กินอยู่สามคนกับขวดหน่อยครึ่งขวดไปไปพวกเปลี่ยนเลย
เจ็ดห้า
นี่เมาเรา ผมผมจะไปทางไหน
ดี
โอ้เราอยู่ เขามาเป่า เจ้าของก็เห็นไอ้คอนเสิร์ตขึ้นว่า
เจ็ด
เอ็มอ่ะ
เราจะไม่พากนะคะดูไปเรื่อยๆ
เจ็ด ห้า
เจ็ดห้านะกรรมการง่วงแล้วนะคะ
โอ้ยต้องเอาพัดลมมันเอาพัดลมตัวยังไงมาเป่าก็ผ่านเรื่องเลย
ไปวงไปก็ไม่ไปแล้วห้าเจ็ด บอกว่าทีมันต้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเตะหลังขวดแล้ว
ให้ลงคืออาลงเสย
ผมบอกว่าไหลวะจะพ่อ
เพลงแบต
ลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจตีลงเตะมันหนัก
โอ้ยเสียแต่พ่อกับเสียตังค์
มีนี่เขามีสายหรือเปล่าพี่
แกมได้ปะ แล้วน้ำมาถึงไป น้ำไม่ได้เลยมาเปิดตัว
แปดห้า
ไอ้อาจะไปเบิ่งว่ามันมีสายชาร์จอยู่ป่ะฮะ
เสียตังค์หลายสิเก็บขวดขายแล้ว
อุ้ยเสียระยามใด
พวกคุณคือเบอร์หนึ่งของสองร้อยปี
นั่นนั่นนั่นยกหัวเร็ว เฮ้ยเออ
พวกคุณคือเบอร์หนึ่งของสองร้อยปี
ยกมาเตะได้หมด
ดีดี
ซื้อความผิดพลาดเรา
ไม่มีใครกล้าเตะกับเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
โอ้
ไป
เอาขาดเลยวะ
เออ
เอาขาดเลยวะ
เออ
ห้าแปด
เอาเตะฝั่งนู้นใช่ไหมเนี่ย ถูกไหม
เร็ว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 
โอ้ยหนอ โอ้ย ผมก็งงเหมือนกันผมก็งงเหมือนกันหลายเหลี่ยมเหลือเกินที่แรงไปไหนเนี่ย การจะงานงง
ห้าไอ้แปดห้า
ไว้
เป่าเป่าด่าเก็บ
เป่าดากจ้าบ้า
บอกเด้อ
ไล่ยุ่งได้พร้อมดิ
ข้าวกับด่า
ห้า
มันเย็นเบิดตัวเลยเด้
ยก
อยู่ประมาณ เบิดเลยหมาบ้านไป
บ้าดีนะจ๊ะ ก็อย่าให้ก็อย่าว่าดิ
อันนี้อันนี้อยู่บ้านเดียวกัน
เรียนกัน
จีบกันมาแต่พูดเลย โอ้รักกันมันเย็นมันจนเจ้า
เจ็ดแปด ห้า
เร็ว เยี่ยม ยกสวย
ชั่ว
รักกันมันเย็นไปเป็นแอดมินอยู่ไหนเจ้าอ่ะ
ก็พยานตะโกน
ห้าสิบเอ็ด
นี่เขาเอิ้นว่า ไปไปน้ำกันได้
สิบเอ็ดห้า
เขาเอิ้นว่าไปน้ำกันได้ คือผัวมากีฬาเมียก็ต้องมา ถ้า ถ้าขัดกันปุ๊บ มันจะเป็นการที่ว่า ผัวจีเก่งกลายเป็นผัวระแวง เลยกลายเป็น แย่ลง จะซีเรียสทำไม ไม่นานคุณก็ไปเป็นดาราแล้ว
ป้าต่อสามหนึ่ง ป้า
เอาเต็มที่ดิ
อยากรู้ป่ะเล่นเรื่องอะไรอ่ะโคตรโหดโดนปี้เป็ด
ว่าเป็นสนามนี่เนี่ยคุณน่ะสนามคุณนะ
ห้าสิบเอ็ด
เอ้ยผมมีบังลงแล้ว
สนามมันแย่ออก
ผมมีบังลงเนาะสามเสือกเสือกสางกับผมมีบังลง
ออก
ออก
แย่งน้องอ่ะโอ้โห
สิบสองห้าแต้มเดียวเกม
สิบห้าครับ
โทษโทษโทษ สองห้า
เอา
อ้าวดิน ดิน
เอาเขาจะไป
เปิดเพลงให้พี่แม่
เฮ้ย
เปิดเพลงให้พี่ตีเต้นแม่
อ้าวตอนนี้ต้องใช้ลายเสิร์ฟที่สามนะครับ ห้าสิบสอง
เนี่ย นี่แต่ของปลอม
ของแท้กาแท้ลูกนี้
ของปลอม ของปลอม
นับแต้มรอเลย
เอาน้อยๆน้อยๆน้อยๆ
ร้อยกว่าหน่อยเด้อนี่ ของเดิม
หกสิบสอง
ๆไม่ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้เป็นรังบันนี่
ทั้งนั้นหลงทั้งนี่เสด็จไปนี่เอาเอาคอนเข้าไป
สอง
โอ้ยจานนี้กลับบ้านแล้วเหรอ จานนี้กลับแล้วเหรอ
ข้ามแล้ว
จานนี้
สาม หก
มีมีใครเอาน้ำอะไรไหมเนี่ยมีมีใครเอาน้ำไหมครับ เขาขายน้ำใบเตยขายน้ำ
ได้น้ำ
ใครเอาน้ำอะไรไหมครับ
เอาครับเอา
พี่มีน้ำอะไรอ่ะ
เออ
น้ำอะไรไม่มีนะครับ
เตะแล้วนี้มันได้หมวด
เนี่ยจะบอกนะตะกร้อเนี่ยตะกร้อ
พี่พี่จะตอบว่าน้ำอะไรไม่มีนะ
แหมคุณ
โอ้ยกมาให้เลือกเลย
หกสิบสาม
คุณเป็นตัวหลากหลายคุณก็ต้องเตะได้ แต่ตอนเนี้ยดูตัวเสิร์ฟ
นี่แหละ ตามไปแล้ว
ดูตัวเสิร์ฟก่อนไหมตอนเนี้ย
สาม
ไอ้สีแดงกระเทียม เฮ้ยมามาเสิร์ฟวัดเองมามาสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว
ท่านนักกีฬาโปรดทราบกรรมการหาว่วงนอนแล้วครับหกสิบสาม
เอามา นับแต้มรอ เอาหัวเตะเอาหัวก็เตะมา
เนี่ยคุณเป็นคนที่เตะดีมากนะ
คนเดียวได้เลยครับ
แต่ตอนเนี้ยดูไอ้ถอดเสื้อก่อน
อร่อยไหมอร่อย
จบตั้งนานแล้วไม่ถอดเสื้อก่อนไหม
อร่อย
หายใจทางเหงือกแล้วเนี่ย
ใบเตยอร่อยทำมาเยอะใช่ไหมใบเตยเยอะมาก
ใบเตยไหนใบเตยอาสยามเหรอ
โอ้ยอันนั้นอร่อยอร่อย
ฮะ
เนี่ย
เอา
พอบอดคนหน่อยก่อน
เสื้อแล้วเนี่ย เอาคู่
ขอใบหนาดได้ไหมน้ำใบหนาดอ่ะ
ฮะ
น้ำใบหนาด
เดี๋ยวผมจะไปต้มให้ใส่ใบกระท่อมเลย
โอ้โหเรื่องดีทั้งคืนใช่ไหมล่ะ
วันหลังต้มใบกระท่อมมาด้วยนะ
ฝนตกงี้ด้วยนะหลับยาว
วันหลังนะผมผมผมจะซื้อนะใบกระท่อมใส่ยาแก้ไอแล้วก็น้ำโค้ก ต้มใส่กัน
มามาลงมา
เอามา
นับแต้มไปไปจากไหน
เอา
ฟาวครับ
ผมบอกเลยโคตรทน ผมพูดคำเดียวว่าโคตรทน
ไหน
จากที่ห้านาทีจะกลายเป็นครึ่งชั่วโมง
ไม้กวาดกวาดหน้าห้องเที่ยวเดียวแป๊บเดียวหมด สามเจ็ด
ได้กินบอจะมากินของพวกนี้
เออ เออทำมันทำอะไรวะเนี่ย
ผมเป็นงานก่อสร้างอยู่
เฮียซันไม่เคยซันนาน
สิบสี่แต้มเดียวเกม
สาม
เกมครับ
เกมแล้วเอ็มร้อย
มาพอดีลูกลูกสุดท้ายไง
โอ้เสียตั้งนานไม่ทิ้ง
ผม
กินมาแล้ว